กลับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเรากันบ้างครับสิ่งที่หลายคนกังวลกันในช่วงครึ่งปีแรกก็คือหนี้สินภาคครัวเรือนครับที่ปรากฏว่าปรับขึ้นมาค่อนข้างสูงครับตัวเลขล่าสุดออกมาจากทางด้านแบงก์ชาติครับดร.ประสารไตรรัตน์วรกุลนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าตัวเลขหนี้ครัวเรือนในไตรมาสแรกของปีนี้ไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นมากนักครับ แต่ว่าเป็นเพราะภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับโดยในปีนี้แบงก์ชาติคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้เพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้อัตราส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี เพิ่มขึ้น แปดสิบถึงแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโดยภาพรวมครับจะเห็นนะครับว่าปกติหนี้ครัวเรือนของไทยจะขยายตัวปีละประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบกันในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ครับขยายตัวเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าอัตราการขยายตัวลดลงมาด้วยซ้ำไปนะครับทำให้เห็นว่าช่วงนี้ไม่น่ากังวลแต่อย่างไรซึ่งข้อมูลหนี้ครัวเรือนของแบงก์ชาติถือว่ารวดเร็วครับเพราะว่ามาจากสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้โดยเมื่อมีการปล่อยกู้แล้วก็จะมีการส่งรายงานมาที่แบงก์ชาติทันทีไม่ใช่การทำสำรวจในภาคครัวเรือนที่ต้องใช้เวลานานครับทำให้แบงก์ชาติเองสามารถเห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงของหนี้ครัวเรือนได้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณชะลอตัวลงมาครับขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มีการระบุว่าดัชนีภาวะเศรษฐกิจครัวเรือนพบว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองจากเดือนก่อนหน้านี้ครับมาอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสาม จากระดับ สี่สิบสองจุดสี่ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนคาดการณ์อีกสามเดือนข้างหน้าครับคาดการณ์ว่าน่าจะขยับมาอยู่ที่ สี่สิบหก จาก สี่สิบสาม ในการสำรวจครั้งก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับที่จะเห็นว่าบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคตอนนี้เริ่มกลับมาท่ามกลางการเมืองที่เริ่มมีความนิ่งแล้วครับส่วนการประเมินมุมมองต่อภาวะค่าครองชีพของครัวเรือนที่เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่เอื้อต่อแนวโน้มการฟื้นตัวของการบริโภคเอกชนให้กลับมาขยายตัวได้ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีหลังหลังจากหดตัวไปในช่วงครึ่งปีแรกครับแต่ว่าภาระหนี้สินยังเป็นประเด็นที่ต้องกังวลกันต่อเนื่องครับโดยต้องมีการติดตามนะฮะในเรื่องของหนี้สินภาคครัวเรือนอย่างใกล้ชิดถึงแม้ว่าตัวเลขต่างๆจะมีการปรับลงมาแล้วก็ตามครับ